สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss นะครับในช่วงการสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นภาคเช้าในวันพุธที่ 14 มกราคม 2558 อยู่กับผมบัณฑิต ประทุมตะนะครับมาสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าพร้อมๆกันครับวันนี้ยังคงเห็นการพยายามขึ้นไปที่จะผ่านแนวต้านทดสอบที่ระดับ 1,550 แต่ดูเหมือนว่ายังไม่ผ่านนะครับฉะนั้นวันนี้การทำจุดสูงสุดในระหว่างวันยังอยู่ที่ระดับ 1,548 ในขณะที่จุดต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ระดับ 1,538 ครับส่วนที่คุณผู้ชมเห็นนี้คือบรรยากาศการปิดตลาดในช่วงครึ่งภาคเช้านะครับวันนี้ยังคงอยู่ในแดนบวกครับล่าสุดบวกในภาคเช้าปิดตลาดไป 9.09 จุดนะครับปิดที่ระดับ 1,544.06 จุดมูลค่าการซื้อขายประมาณ 21,672 ล้านบาทครับ ส่วน5อันดับหลักทรัพย์แน่นอนว่าวันนี้กลุ่มที่ดูเหมือนว่าจะหลีดตลาดขึ้นมาน่าจะเป็นกลุ่มพลังงานทดแทน IFEC วันนี้วิ่งมา 2% นะครับราคาหน้ากระดาษล่าสุด 14 บาท 90 สตางค์ครับเจนก็วันนี้ปรับลดลงไป 1 บาทนะครับราคาหน้ากระดาษล่าสุดเหลืออยู่ 4 บาท 30 นะครับลงไปถึง 18% ในขณะที่ ITD ร้อนแรงแต่เมื่อวานวันนี้ราคายังคงที่นะครับยังไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนอยู่ที่ 8 บาท 5 สตางค์ครับในขณะที่ True วันนี้บวกขึ้นมา 10 สตางค์ราคาหน้ากระดาษล่าสุด 12 บาท 40 สตางค์ครับและก็ปตท.วันนี้บวกขึ้นมาได้ 2 บาทราคาหน้ากระดาษล่าสุด 330 บาทครับ บรรยากาศตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้เริ่มกลับมาบวกอีกแล้วนะครับกำหนดในเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมๆกันนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงครับคุณวิกิต ธีระวรรณรัตน์ครับสวัสดีครับคุณวิกิตครับ
ครับ สวัสดีครับ
ดูจากบรรยากาศในเรื่องของการลงทุนในช่วงนี้เริ่มเห็นแรงดีดกลับขึ้นมาของตลาดหุ้นไทยประเมินสถานการณ์ตลาดหุ้นยังไงบ้างครับ
ก็ถ้ามองจากในเรื่องของตัวแนวโน้มดัชนีแล้วผมคิดว่าโมเมนตัมนะครับทางเทคนิคก็ยังคงเป็นด้านบวกอยู่นะครับการเก็งกำไรในที่นี้เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะในเรื่องของการ
ครับ
range bar อยู่ในกรอบนะครับ
ครับ
ก็คือย่อลงมาแล้วเนี่ยไม่หลุดจากบริเวณ 1,520 นะครับก็จะมีภาพของการดีดกลับแล้วก็การดีดกลับขึ้นมาในที่นี้ซึ่งวันนี้มันผ่านแนวต้านสั้นไปแล้วที่ 1,540 นะครับผมคิดว่าเราอาจจะได้เจอกันแถว 1,550 นะครับบวกลบตรงนั้นก็ให้น้ำหนักในเรื่องของการ เก็งกำไรนะครับขึ้นมาต่อนะครับในช่วงที่เหลือของสัปดาห์แล้วก็ในบ่ายวันนี้เองเนี่ยถ้ามองแล้วเนี่ยผมว่าอาจจะขึ้นไปปิดอยู่แถวประมาณสัก
ครับ
1,550 นะครับแต่อาจจะยังไม่ได้ผ่านไปไกลมากนัก
ครับ
ก็ให้น้ำหนักก็คือเป็นภาพของการเก็งกำไรครับแล้วก็เลือกหุ้นเป็นรายตัวตัวที่ยัง laggard อยู่ก็น่าจะเป็นทางเลือกได้ส่วนในเรื่องของตัวปัจจัยที่ต้องติดตามกันนะครับก็คงจะเป็นในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะครับกับการประชุมในส่วนของตัวธนาคารกลางของเกาหลีใต้นะครับซึ่งหลักๆแล้วก็คงจะมีการลดดอกเบี้ยลงมาอีกสลึงหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็ทาง ECB เองในสัปดาห์หน้านะครับทุกคนก็คาดหวังกันว่าจะมีในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ชัดเจนจากในเรื่องของ QE นะครับว่าจะมีมาตรการที่เป็นรูปธรรมออกมาใช้จริงๆจังๆนะครับตรงนั้นก็จะทำให้
ครับ
Sentiment โดยรวมๆของตลาดในต่างประเทศเนี่ยยังคงหนุนนำหุ้นไทยอยู่นะครับอันนี้ก็ให้น้ำหนักก็คือตลาดยังคงเป็นลักษณะของการแกว่งขึ้นนะครับอยู่ในกรอบที่เป็น range bound แล้วก็มองในเรื่องของหุ้นที่ laggard น่าจะขึ้นได้ดีกว่าดัชนีครับ
ครับถ้าดูจากบรรยากาศแบบนี้ในเรื่องของการลงทุนระยะยาวหรือใครที่จะเลือกเป็นลักษณะของการลงทุนถือว่าเลยผ่านจุดลงทุนไปแล้วหรือยังครับคุณวิกิตครับ
คือต้องเลือกมากขึ้นนะครับอย่างที่เรียนว่ามันต้องมีการ
ครับ
selective buy แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าการเล่นขึ้นมาในรอบนี้เนี่ยต้องมองหาหุ้นที่ยังไม่ค่อยขึ้นละนะครับกับตัวหุ้นที่เล่นกันมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็คงจะมองพวกกลุ่มพลังงานทดแทนที่เกี่ยวกับตัวของโรงไฟฟ้าขยะนะครับแต่ว่าผมว่าหุ้นพวกนั้นก็จะเริ่มมีการพักตัวบ้างนะครับก็หันกลับมาดูในเรื่องของพวกตัวโรงไฟฟ้าที่ทำเป็นตัวพลังงานลมบ้างก็ได้นะครับก็น่าสนใจ
ครับ ครับ
อย่างตัวของเดมโก้นะครับก็ยังถือว่า laggard อยู่แล้วก็ข่าวที่ออกมาผมว่าน่าจะเป็นโมเมนตัมเชิงบวกนะครับ กับกรณีที่อาจจะมีการปรับโครงสร้างของผู้ถือหุ้นในกลุ่ม Wind Energy นะครับอาจจะมีกลุ่มทุนใหม่เข้ามาถือซึ่งถ้าจบเรื่องนี้ได้ภายในช่วงต้นปีเนี่ยนะครับราคาหุ้นที่ถูก
ครับ
overhang เอาไว้เนี่ยมันอาจจะมีการปลดล็อกและปรับตัวขึ้นได้นะครับซึ่งถ้าดูจากงานในมือหรือว่า backlog ในการสร้างโรงไฟฟ้าที่มีอยู่เนี่ยก็ยังถือว่าค่อยๆทยอยรับรู้ต่อเนื่องนะครับไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรในเชิงพื้นฐานมากนัก
ครับ
นะครับราคาหุ้นก็คิดว่ามัน laggard อยู่ด้วยก็อาจจะเป็นกลุ่มที่ดูแล้วเนี่ย น่าจะเด่นกว่านะครับเมื่อเทียบกับตัวของตลาดทีนี้ในตัวของพลังงานทางเลือกที่พูดถึงลมนะครับก็คงจะเป็น
ครับ
IFEC อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งหลายคนอาจจะกลัวกันถึงในเรื่องของการ
อืม
รอขึ้น X เครื่องหมายนะครับรับสิทธิ์ในการจองเพิ่มทุนนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าดูจากคำนวณ
ครับ
dilution แล้วมันน้อยมากนะครับเพราะว่า9หุ้นเดิมได้1หุ้นใหม่นะครับราคา 4บาทถ้าราคาวันนั้นเนี่ยขึ้น
ครับ
X จริงมันลงมาอย่างมากก็ประมาณ 7% ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยราคาหุ้นตัวนี้ก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบประมาณบวกลบ
อืม
5-7% เนี่ยในแต่ละวันก็ไม่ได้ใช่เรื่องยากนะครับเวลาลงมาแรงก็จะมีภาพของการดีดตัวขึ้นเร็วได้เหมือนกันอันนี้ก็ถ้ามองในเชิงพื้นฐานก็อย่างที่เรียนครับว่าหุ้นที่เป็นตัวพลังงานลมนะครับน่าสนใจในช่วงนี้แล้วก็ถ้าบอกว่า2ตัวนี้มีตัวของโรงไฟฟ้าขยะด้วยก็ใช่นะครับแต่จะมีสัดส่วนไม่ได้เยอะมากเพราะว่าอย่างตัว
ครับ ครับ
IFEC เองก็อาจจะมีอยู่สักประมาณสัก5เมกนะครับและตัวเดมโก้กำลังจะเริ่มสร้างโรงไฟฟ้าขยะแล้วก็จะเข้าไปถือหุ้นนะครับประมาณ 15-20% หุ้นแบบนี้อาจจะเป็นทางเลือกสำหรับตลาดแบบนี้ในช่วงแบบนี้นะครับ
ครับแล้วสถานการณ์ของในกลุ่มสื่อสารยังน่าสนใจอยู่ไหมครับ
ผมว่าราคาหุ้นเองเนี่ยนะครับจะเริ่มนิ่งนะครับคือสังเกตได้จากตัวของ Advance นะครับราคาหุ้นเนี่ยเริ่มไม่มี
ครับ
new high หลังจากทดสอบตรงบริเวณ255มานานในทางเทคนิคแล้วผมคิดว่าจะมีการพักตัวนะครับแต่ลงมาก็ไม่น่าจะลึกมากนะครับลงมาก็เป็นโอกาสในการเก็บนะครับ InTouch ก็เหมือนกันราคาแรลลี่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับเริ่มมีสัญญาณพักตัวเช่นเดียวกัน
ครับ
ก็อย่าเพิ่งไล่ตามแล้วกันนะครับแนะนำว่าอาจจะรอจังหวะให้มันอ่อนตัวลงมาก่อนแล้วค่อยเก็บใครที่เคยซื้อตามคำแนะนำไปก่อนหน้าเนี่ยจังหวะแบบนี้นะครับจะเล่นรอบสั้นควรจะทำกำไรไว้บ้างนะครับ
ครับ ครับส่วนกลุ่มพลังงานที่ยังคงเห็นสัญญาณราคาน้ำมันดิบลงอย่างต่อเนื่องอันนี้ยังน่ากังวลอยู่ไหมฮะ
จริงๆเป็นกลุ่มที่น่าจะเด้งขึ้นมาแล้วเป็นโอกาสในการทำ short against port สำหรับคนที่ติดหุ้นพวกปตท.สผ.อะไรพวกนี้เอาไว้นะครับ
ครับ ครับ
ก็แนะนำว่าเด้งขึ้นมารอบนี้เนี่ยเป็นโอกาสในการขายนะครับแล้วก็ถ้าใครที่ซื้อมาจากข้างล่างได้ทันขึ้นมามีกำไรก็ขายนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นภาพในกลุ่มพลังงานที่ผมมองว่ามันยังคง หาจุดต่ำสุดเนี่ย ในตัวของราคาน้ำมันดิบเองเนี่ยนะครับผมยังไม่แน่ใจว่าจุดต่ำสุดจะอยู่ที่ตรงไหนแต่ถ้า
ครับ
มองจาก consensus ในโบรกเกอร์ใหญ่ในต่างชาติเนี่ยเขาก็อาจจะมองกันแถวประมาณสัก40กว่านะครับเป็นราคาเฉลี่ยเพราะฉะนั้นราคาตรงนี้น้ำมันโลกมันยังมีโอกาสลงมาได้อีกนะครับซึ่งหุ้นที่
ครับ
มีความสัมพันธ์กันค่อนข้างเยอะนะครับก็หนีไม่พ้นตัวในตัวของปตท.สผ.นะครับก็คงจะกระทบเยอะกว่าเพื่อนหน่อยนึงอันนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะในเรื่องของการเปลี่ยนตัวมากกว่านะครับถ้าราคาเด้งขึ้นมา
ครับ ได้ครับขอบพระคุณมากนะครับคุณวิกิตครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับมุมมองจากคุณวิกิตจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับประเมินในช่วงนี้แนวต้านระยะสั้นเมื่อเช้าผ่านไปแล้วนะครับ 1,540 แม้ว่าจะเห็นสัญญาณการปิดตลาดตอนนี้หลุดลงมาอยู่ที่ระดับ 1,529 แต่มองว่าแนวรับไม่น่าจะหลุดจาก 1,520 ครับในขณะที่แนวต้านด้านบนน่าจะเจอที่ประมาณ 1,550 แล้วก็ช่วงบ่ายนี้คุณวิกิตประเมินเอาไว้ถ้าหากว่าไปแตะถึงแนวต้านได้ที่ระดับประมาณ 1,550 ก็น่าจะวิ่งอยู่ในใกล้ๆนี้นะครับไม่น่าจะไปไกลส่วนหุ้นกลุ่มที่น่าสนใจในช่วงนี้ที่วันนี้ยังเห็นการดีดตัวขึ้นมาและก็หลีดตลาดในช่วงครึ่งภาคเช้าจะเห็นในกลุ่มพลังงานทางเลือกหนึ่งในนั้นอย่างทางด้านของ iFEC ก็ประเมินเอาไว้นะครับว่าถ้าหากว่ามีในเรื่องของการเพิ่มทุนการ dilution น่าจะปรับลดน้อยลงรวมไปถึงทางด้านของเดมโก้ที่อาจจะมีการปรับในเรื่องของโครงสร้างขององค์กรอันนี้ก็ยังถือว่าเป็นหุ้นในกลุ่มที่น่าสนใจอยู่นะครับในขณะที่สื่อสารในช่วงนี้น่าจะเป็นลักษณะของการพักตัวก่อนครับเพราะว่าสังเกตได้จากราคาของตัว InTouch หรือแม้แต่ Advance ที่ยังไม่ค่อยวิ่งไปไหนนะครับและก็รวมไปด้านถึงพลังงานในช่วงนี้อาจจะต้องประเมินว่าถ้าหากว่ามีการดีดตัวเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มของปตท.สผ.หรือ PTTGC ต่างๆเนี่ยฮะก็น่าจะเป็นลักษณะของการขายทำกำไรมากกว่านะครับเพราะว่ายังไม่สามารถประเมินในเรื่องของจุดต่ำสุดของราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงได้ครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันครับหมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับผมอดิตประทุมตะและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเซียนหุ้นเซียนลงทุนและเซียนโหรมาเจอกัน Nation TV และวิทยุ Nation เชิญคุณร่วมหาคำตอบใน Exclusive Talk พาดวงส่องหุ้น เล็งลงทุนปี 58 พบ กวีชูกิจเกษม สุวิจักษ์ศรีอาริ และฟองสนานจอมอนจันทร์ 21-22 กุมภาพันธ์ 2558 สำรองที่นั่งผ่าน Facebook /Nation Radio Fanpage สอบถามเพิ่มเติม 023383681-2